โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านก็ได้กันนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม PES PES 2021 ที่เคยนะฮะก็ วันนี้เราจะมากระชับมิตรนะฮะแบบเล่นกันขำๆกับ ช่องPREMAgain อะไรนี่แหละครับที่ ผมได้มานะครับก็ผมตัดมาตอนนี้เลยนะครับก็ ตอนที่สมเจอกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมพากเอานะครับก็ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะฮะก็ เรามาดูเลยว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้นะครับก็ วันนี้กำลังจะสุ่มเจอนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ เจ ก็โอเคนะฮะตอนนี้ที่ผมก็ฟิตนะฮะพอสมควรอยู่ ก็ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับการตั้งค่านะครับก็ไม่รู้จะปรับ8 นาทีต่อเวลาต่อจุดโทษนะครับ ก็เราไปดูเราปรับการตั้งค่าก่อนฮะ ปรับเป็น8 นาทีต่อเวลาต่อจุดโทษนะครับต่อจุดโทษปรับจุดโทษนั่นแหละครับก็ เราไปดูฝั่งของ ช่องเปมันนะครับก็ประมาณนี้ฮะผมกดดูไม่ทันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าการพากย์เล่นครั้งแรกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะก็ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็นะฮะ ช่องผมก็จะถึง100 sub ตะไคร้นะ100 sub ผมจะแจกบัตรกาลีน่านะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยครับผมจะทำเพื่อ ทำไปเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความบันเทิงอะไรประมาณนี้นะครับก็ ผมจะคลิปกับเกม PES นะครับ PES นั่นแหละ แล้วไม่รู้ว่าจะมีเกมอื่นหรือเปล่าครับจากวันนี้จ่ายมาที่ลูมินิเก้เนมาเฟอร์นันโด ตอเรส จ่ายมาที่เมสซี่โอ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ จ่ายมาลูกนี้เทนิสเนโนแต่บอลได้เป๊ปกูเรล่าเตียโก้จ่ายมาที่ตอเรสจ่ายมาที่เมสซี่แทงมาลูมินิเก้ลูกนี้ โยกมาตอเรสใช่ไหมครับหม่งเมื่อกี้ไม่เข้านะฮะ รวบช้านะฮะ ดูนะแทงมาตรงนี้ลูมินิเก้ครับ เปิดเข้ามาลูกนี้หม่งครับโอ้โหเนมาหม่งนะฮะไม่ใช่ตอเรสโอ้โห ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ยานโอบลักฮะ จะเตะมา ให้ที่อะไรวะนั่นนะ ไม่รู้ครับแล้วก็จ่ายมา อะไรวะจาจินโยอะไรใช่ไหม แล้วก็จ่ายมาจังหวะนี้ไม่ผ่านฮะจังหวะนี้ตอเรสจ่ายมาที่ ลูมินิเก้โอ้โหแรงไปนะฮะจังหวะนี้ไม่ได้เดวี่ จ่ายมาลูกนี้เดลิกแต่บอลได้มาที่เตียโก้ ไม่ได้ครับเดวี่จ่ายมาที่แม่เนมา จ่ายแล้วพูดอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่มีคลิปจะลงนะครับพวกช่องนี้ก็ ไม่มีทองนะฮะเดี๋ยวว่าจะเติมเอาอยู่นะครับเติมแล้วมาสุ่มเพื่อทุกคนดูนั่นเองนะครับ แทงไม้ที่เมสซี่จะจ่ายคืนลูมินิเก้เอาฟาวครับโอ้โหจังหวะนี้ ได้ฟรีคิกระยะนี้ผมก็ยิงฟรีคิกไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะยิงเข้าหรือเปล่านะฮะก็ ผมว่าไม่น่าเข้าแฮะ เพราะว่าผมยิง ระยะนี้ก็โอ้โหผมยิงฟรีคิกไม่ค่อยเก่งผมยังไม่ได้ฝึกนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่าเมสซี่ของผมนะฮะดูจากการยิงนะฮะ ดูครับผมยิงอะไรเนี่ยโอ้โหยิงไป เข้ามือของยานโอบะนะครับก็ โยนมาที่เทเลซิเดโน มาที่ เทเลซิเดโนนะครับ ตัวนี้ตัดบอลได้มาหรือไม่ครับเจ้านี้มาที่เทเลซิเดโน จ่ายมาวันนี้เป๊ปตัดบอลได้มาที่เตียโก้ มาที่เฟอร์นันโดตอเรสโอ้โหตัดบอลได้อีกแล้วครับโอ้โห เจ้านี้มีการค้างเอา ค้างมาตั้งวันนี้โอ้โห คลิปค้างนะครับไม่แบบผมตอนเล่นไม่ได้ค้างนะครับ คลิปไม่น่าจะค้างหรือเปล่าหรือว่ามันค้างแค่ในที่ผมพากเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มาที่ เมสซี่มาที่เทเลเซนเดอร์อาโน จ่ายมาที่ลูมินิเก้มาครับเจ้านี้ลูมินิเก้กับเมสซี่แทงมาตอเรสจับแล้วก็ยิงจังหวะนี้ติดโอ้โห กองเต้มาที่เดลิก วันนี้มาที่ จะจ่ายให้ที่เลวานดอฟสกี้ก็ไม่ได้ครับนี่ มา double touch มาแล้วหนีได้จังหวะนี้จะไปอีกหรือเปล่าโอ้โหโดน แย่งได้นะฮะก็ โอ้โห มาเองครับจ่ายขึ้นมาให้ที่เนมาโดนตัดด้วยเทนนิสเนอร์โนจ่ายมาก็ติดอีกครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เนมานะครับโอ้โหล้มกันบาลาโดน่าจ่ายมาที่เลวานดอฟสกี้ยิงไกลฮะโอ้โห ยิงไม่เต็มเท้าหรือว่าแบบผิดเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ฮะดูภาพช้านะฮะ โดน่าจ่ายมาที่เลวานยิงครับโอ้โหมันสายออกข้างนอกครับมันไม่เต็ม เต็มเท้าอะครับ ผมก็เตะขึ้นมานะให้ที่โรตอเรสก็มา จังหวะนี้มาราโดน่า จ่ายไม้ที่เลวานดอฟสกี้ยิงซัดเต็มข้อเข้าไปแล้วครับโอ้โห โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับลูกนี้ ก็โอ้โห ยิงเข้าอย่างสวยงามนะครับ โอ้โห เกินไปคมเกินคมเกินนะครับจังหวะนี้ เราดูนะครับ จ่ายมาทะลุช่องมาโดนเวียด2ก็ยิงเหมือนเดิมยิงเข้าเหมือนเดิมนะครับก็ เกินไปนะครับเกินไป โดมินิเก้มาให้ที่เตียโก้เคลียร์มา โดมินิเก้มาตอเรสคืนไปที่เดลิก จ่ายมาติดครับแต่ยังได้อยู่เนมา มาที่ตอเรสคืนไปที่เนมา ไปให้ที่เดวี่โยนเข้าในมาลูมินิเก้ไม่ได้หมุงครับยานโอบักขวาไว้คามือเลย คาเลยเหรอ จับเต็มมือหรือว่าคาหรืออะไรคาอะไรคาวะ นี้เรนาโกโอ้โหวาเสียวนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ นะครับ ก็จะวันนี้โอ้โหตัดบอลได้ครับเป๊ปมาที่ปีเก้ไม่ได้ฮะโอ้โห กองเต้ใช่ไหมเป๊ปมาที่ ปีเก้เตียโก้ นี่มา จ่ายโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ เจ้านี้มาราโดน่าโอ้โหโดนตัดบอลได้เดลิกแทงให้โอ้โหตอเลสก็นะฮะ ผมเลยอาจจะเล่นไม่เก่งหรืออะไรก็ขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ รีวานมาอีกแล้วครับเจ้านี้เดลิกเบียดได้ เตะไม้ที่ปีเก้ลูกนี้ยังได้อยู่ครับเตียโก้ นี่มาฮะ มาที่เมสซี่ คืนมาที่เทเลสดาโนจะแทงคืนโอ้โหลูกนี้ก็ออกนะครับ ก็ ทุ่มมาลูกนี้โอ้โห ของเต้ใจไม้ที่ นี่มาที่เมสซี่ นะครับลูกนี้กองเต้มาที่ เนมา มีเทนนิสเดโนตัดบอลได้แต่ ยังได้อยู่ครับเทนนิสเดโนแทงมาลูกนี้แล้วจะไปครับหลบหนึ่งครับโอ้โหแต่หลบสองได้ครับดูมินิเก้ขึ้นหลังมาที่อาโรบักนะครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับครึ่งแรกผมโดนนำไป1-0นะครับทุกคน มาดูนะว่าผมจะแก้เกมยังไงนะครับ ก็วันนี้ครับผมจะเอา เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับลงมาแทนของลูมินิเก้ นะฮะก็จะประมาณนี้ ผมก็เปลี่ยนแค่นี้แหละครับทีมผมก็จะประมาณนี้ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับ ก็ เรามาดูกันเลย ในครึ่งหลังว่าผมจะแก้เกมได้หรือเปล่านะฮะ เอ็มบาฝั่งของช่องเปมอะไรอาเกนหรืออะไรปะ จะไม่ได้ครับก็เปลี่ยนเอาเอ็มปาเป้ลงมานะฮะ แล้วก็เอาเมสซี่ลงมาแทนอะไรมานั่นนะ ไม่รู้ครับจังหวะนี้ฮาแลนด์โอ้โห เวลานี้ก็จะตัดบอลได้ครับเมสซี่จังหวะนี้เบียดมาแทงให้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เออร์ลิง fake shot หนึ่งครั้งหลบมาได้หนึ่ง ทีนี้เปิดเข้ามาโอ้โหติดครับจังหวะนี้เดอะลิกโยนยาวมาที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ฮะ มาที่เนมาเอาปีเก้เป็นไรนั่นนี่ มาแทงมาที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงที่เซฟครับโอ้โห เหนียวเกินเหนียวเกิน จังหวะนี้เนมาจ่ายมาที่ตอเรสมาที่เนมาจะไปเองครับโดนเบียดลูกนี้ยังได้อยู่แล้วจะเปิดเข้าไปจังหวะนี้โดน จิ้มมาได้จังหวะนี้แย่งกลับมาได้ครับเดวี่ แต่มาที่เตียโก้โยนมาให้ฮาเลนก็ล้ำหน้านะฮะโอ้โหถ้าไม่ล้ำก็ไม่เข้าเดิม จากการล้ำหน้าลูกนี้ โอ้โหเกินไปเป้าเกินไปเป้า โอเคนะครับก็ ยันโอบักนะฮะจะติขึ้นมา ให้ที่เทนนิสเดโน กองเต้จ่ายมาลูกนี้นี่มาตาบอลได้มาที่เตียโกเฟอร์นันโดตอเรสแทงให้ลุมโอ้ย <laughs> แทงให้ ฮาแลนด์นะครับโอ้โห เดี๋ยวนี้ยานโอบัก เลียดมาให้ จังหวะนี้มาถึงกองเต้ มาครับเมสซี่ลูกนี้เมสซี่ จะทำยังไงครับจ่ายมาให้ที่เอ็มบัปเป้โอ้โหโดนยิงเข้าแต่ล้ำหน้านะฮะ โอ้นิดเดียวครับล้ำหน้าเกือบแล้วนะเกือบดูดิครับล้มยิงปั๊บเข้าเฉย ก็ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ เทียโก้มาจังหวะนี้เนย์มาร์ยังได้มันอยู่ เดวี่ เนย์มาร์ โอ้โหเนย์มาร์ยังได้อยู่ มาที่เดวี่คือมาที่เนย์มาร์ แต่มาที่เป๊ปไม่ถึงฮะโอ้โหลูกนี้เจ้าวันนี้เตียโก้ ยังมาได้ตอเรสโอ้โหโดนแย่งแล้วครับเจ้านี้ โอนมาเตียโก้ตัดบอลได้จ่ายมาที่ฮาแลนด์ ฝากไว้ที่ตอเรสแทงไปที่ฮาแลนด์แต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับสุดสวยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับลูกนี้ โอ้โหดูดิครับ โอ้โห ก็เท่เลยว่ะครับทุกคน ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับตอเรสนะฮะ เล่นต่อตอเรสแล้วก็ฮาแลนด์แต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงฮะหนี แบ็คเซนเตอร์แบ็คของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาแล้วครับเกมกำลังตึงครับจังหวะนี้ บอกเลยนะฮะไม่ได้จัดฉากหรืออะไรนะฮะไม่ได้บอกว่า ใครแพ้หรืออะไรนะครับจังหวะนี้ยิงมาโอ้โห เอ็มบัปเป้นะฮะโอ้โห ไม่ได้จัดฉากนะฮะทุกคน โอ้โหจังหวะนี้เตะมาชันแลบออกไปได้เปิดมุมนะฮะและซูมมาที่สเตเกนทำไมนะฮะก็ไม่รู้ หรือว่าเซฟตอนนั้นนะฮะยิงมาติดครับเดลิก ติดเดลิกลูกนี้โอเค ก็เราดูก่อนตอนเปิดมุมกันเลยนะครับ เทนเล็กซินเดอร์อาร์โน เปิดเข้ามามงไปได้หรือเปล่าสเตเกนจับบอลได้โยนมาลูกนี้โอ้โหโดนตัดบอลได้เลยเมสซี่มาที่เอ็งโกโลกองเต้ โยนมาให้จังหวะนี้โอ้โหมงไปนะ เลวานมาที่ฮาเลนโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้ ตัวนี้ฮาเลนตัดบอลได้แทงไปครับจังหวะนี้ตอนนี้หลุดมาแล้วครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วจังหวะนี้จะทำไงยิงเบาๆติดเซฟโอ้โห แล้วมันเซฟได้ไงอะครับทุกคน ดูดีครับโอ้โหนี่มายังได้บอลโย ตัวนี้ใช้ skill แต่ไม่ได้แต่ยังได้อยู่ยังหลบมาได้ หลบมาได้จะปั่นไกลลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วโอ้โห เซฟได้เซฟดีครับยานโอบลัก โอ้กองเต้จ่ายไม้ที่เนมา ลูกนี้โดนตัดบอลได้โดยเทนริกซินเนาะแทงให้ฮาแลนด์แต่ก็คนละช่องกันนะฮะลูกนี้ มาที่เทนนิสเดอร์อาโน มาที่เมสซี่ มาเอ็มปาเป้ลูกนี้ผมเรียกสเตเกนออกมารับบอลนะฮะเพราะว่ามันจะหลุดออกมาแล้วฮะ แต่มาที่เมสซี่ฮาแลนด์ ฝากไว้ที่ตอเรสให้ไปที่เมสซี่ไม่ได้ไม่ถึงฮะจังหวะนี้ วันนี้นักเตะผมก็เริ่มหมดแรงแล้วนะครับเพราะว่า ก็เตะมันจะ หาเล่น fake shot จังหวะนี้โดนแย่งได้ตัวกองเต้ตัวเล็กๆแต่ก็ใจใหญ่นะฮะจังหวะนี้ เอ็มปาเป้ไม่ถึงครับปีเก้ได้มาแต่มาที่เดลิก แต่มาที่เตียโก้ เตะมายาวๆไปที่ฮาแลนด์จะให้ที่เนมาก็ไม่ถึงนะฮะวันนี้โยนยาวมาแล้วครับโอ้โหปีเก้ แต่มาได้แล้วก็ขอโยนบ้างแต่โยนได้แค่นิดเดียวโอ้โหมองไม่ถึงครับเนมาหน้าอายขายหน้ามากเลยครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ เดวี่ใจไหมที่เนมา โอเค ตัวนี้ โอเคต่อไปต่อมาผมก็พากไม่ทันนะฮะโอ้โห ยิงปั๊บก็ตอนนี้ต่อเวลาพิเศษนะฮะก็เราจะมาเปลี่ยนตัวนะฮะก็จะเอา ทาง ผมจำไม่ได้ผมว่าใครลงนะฮะแล้ว อ๋อเอา คาเซมิโร่ลงมานะฮะจังหวะนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะโอ้โห คลิปช่างยาวนานเหลือเกิน ก็พักเจ็บคอนะฮะโอ้โห โอเคครับตอนนี้ เขี่ยมาที่เมสซี่ แต่มาที่ฮาแลนด์นะฮะโอ้โหไม่ถึงนะฮะ ลูกนี้ไม่ถึง มาลาโดน่าจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ไม่ผ่านเชอร์ลาดปีเก้ มาลาโดน่ายังตัดบอลได้จะให้ที่เอ็มบัปเป้ก็ไม่ผ่านเดลิก มาจังหวะนี้แทงมาที่ตอเรสลูกนี้หลุดเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้นะฮะ จะหนีโอจะแหวกไปเองโอ้โหไม่ฟาวฮะ แต่ฟาวผมก็งงเหมือนกันนะครับ โอ้โหโดนลุมขนาดนั้นไม่ฟาวผมนะแต่ผมฟาวครับผมไปทำเขาฟาวผมทำเขาฟาวยังไงผมนี้ตอนนี้ตัดบอลได้แต่วันนี้ โอ้โหฮาแลนด์มาอย่างนี้ผมกดชิปทำไมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ผมคิดทำไมครับ ผมนึกว่าโอบะเขาจะวิ่งออกมาตัดบอลนะผมก็คิดอย่างนั้นเพราะว่า แต่ผมโอ้โห อะไรวะเสียดายมากเลยครับลูกเมื่อกี้ เอาใหม่ครับโอ้โห ตีมาติดตอนเล็กยังได้อยู่ มาที่ฮาแลนด์จ่ายคืนไปทำไมนั่นน่ะ ยังได้อยู่นะฮะจังหวะนี้โอ้ไม่ได้ครับกองเต้ มาที่เมสซี่โอ้โหเตะสวนเลยครับโอ้โหคาเซมิโร่ลูกนี้ตัวนี้มาที่เทนนิสเดอร์แต่ไม่ได้เตียโก้ มาที่ฮาแลนด์จ่ายมาเตียโก้มาที่เมสซี่ ติดครับโอ้โห ยังได้อยู่มงมาที่เตียโก้ โอ้ตอนเลสไม่ถึงฮะจังหวะนี้โอ้โหเกินไปเป้า โอ้โหจังหวะนี้โอ้เอ็มบัปเป้มาแล้วครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เสียดไปแล้วครับโอ้โหลูกกระทันหันอย่างนี้ โอ้โหดูดิครับ โอ้โหตักเตือนเฉยๆนะครับไม่โดนไปอะไร ก็ดีแล้วล่ะครับ ดูครับเสียดขนาดนี้ไม่โดนใบอะไรนะครับ ดูครับ เสียดไปอย่างนี้นะครับโอ้โหเพราะเอ็มบัปเป้เขามีความเร็วนะครับผมก็ต้องเสียดนะครับไม่เสียบอาจจะเสียบประตูก็ได้นะครับก็ ใครจะไปรู้นะครับ ก็เรามาดูกันเลยว่า ผมจะ นี้มาราโดน่านะครับจะยิงฟรีคิกลูกนี้ข้ามคานโอ้โหหมดเวลาขึ้นต่อเวลาครึ่งแรกแล้วฮะเหลืออีกครึ่งหลังนะฮะ นี้ผมมาดูนักเตะเฉยๆนะครับว่าจะเปลี่ยนใครลงดี ก็ไม่มีหรือว่าผมอะไรไม่รู้ตรงนี้ ก็เรามาดูกันเลยว่าครึ่งต่อไปเราจะยิงได้หรือเปล่าครับ เรามาดูกันเลย ก็ ฝากติดตามนะครับเพื่อให้ถึง100 subscribe นะฮะแจกบัตรการีน่านะครับไม่บอกว่ากี่บาทนะครับ และตอนแจกผมจะบอกว่าอย่างนี้ว่า ผมจะแจกในคลิปนะถ้ารีหรืออะไรอาจจะพลาดก็ได้นะครับ ก็ผมใครจะไปรู้นะครับ ว่าจะซ่อนไว้ด้านข้างด้านไหนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เผื่อสมมุติผมถึงตอนไหนแล้วผมแจกปั๊บแล้วทุกคนไม่ได้กดกระดิ่งไว้ก็ไม่รู้นะครับว่าผมแจกตอนไหน และจะบอกว่าผมไม่แจกไม่ได้นะครับก็ แต่มาโอ้โหเทนนิสโนไม่ผ่านเดวี่ ลูกนี้โอ้โห โยนมาเอ้า โอ้โหจังหวะนี้ เดลิกมาที่เตียโก้มาที่ต่อเบเซม่า มาที่เบเซม่าฮาแลนด์เบเซม่าลูกนี้ โอ้โหไม่ถึงครับไม่ได้คือไปเปล่า นะครับลูกนี้ วันนี้มาที่ฮาแลนด์ยิงลูกนี้โอ้โหยิงแบบไม่จับนะฮะมันก็ต้องหมุนตัวนิดนึงนะครับ ก็โยนมาตรงนี้เทนิสเนอร์โนตรงนี้เบเซม่าตับบอลได้เบเซม่าโยนมาที่ฮาแลนด์ลูกนี้โอ้โหผมว่าจะพักอกนะครับก็ไม่ได้ นี่มา จะใช้ skill แต่ไม่ได้ครับโอ้โห เวลาก็ใกล้จะหมดครับจังหวะนี้ เปิดมาลูกนี้ปีเคตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ มาที่เดลิก หมดเวลาครับได้จุดโทษเฉยนะฮะนี้เรามาดูกันเลยว่าใครจะชนะจุดโทษลูกนี้นะครับแบบ โอเค เราดูว่าใครจะชนะนะครับ ก็เรามาดูกันเลย ผมจะเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับเบเซม่า ยิงไปด้านซ้ายยิงไปลูกนี้โอ้โห โอบักไม่คิดว่าจะยิงตรงกลางหรือเปล่าครับจังหวะนั้น เนมาครับจังหวะนี้เนมายิงผมก็ปัดไปด้านขวาผมนึกว่าจะยิงไปด้านนี้ผมก็ปัดไปด้านนั้นนะครับ 1-1แล้วครับจังหวะนี้ เราดูกันเลยว่า ฮาแลนด์ของผมจะยิงฮาแลนด์ยิงไปด้านซ้ายครับโอบักโดนไปทางด้านขวาโอ้โห คนละทิศละทางเลยครับจังหวะนี้ มาลาโดน่าลูกนี้ ผมคิดว่าจะยิงไปด้านนั้นนะโอ้โหแต่ก็ยิงมาด้านนี้ ก็ เสมอ 2-2 นะครับ นี่เนมาผมบ้าง ยิงไปทางด้านขวานะครับ โอบักโดดไปทางด้านซ้ายโอ้โห3-2นะครับจังหวะนี้ โอเค เราดูกันเลยว่า ทางเอ็มบัปเป้ยิงไปทางด้านไหนถอยมาจังหวะนี้ โอ้โห ยิงตรงกลางนะครับโอ้โห ผมนี้ไม่รู้เลย วันนี้ผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามจะทำแบบ ฝั่งทางช่องของเปรมนะครับจะคิดว่าผมจะยิงตรงกลางผมไม่ยิงหรอกครับ4-3ครับโอ้โห ลูกนี้ เมสซี่บ้างครับเมสซี่ทางฝั่งตรงข้าม นี้จะยิงโอ้โหโดดไปคนละทางยังไม่มีใครพลาดสักลูกเลยครับโอ้โหเกินไปเป้า ไม่มีใครพลาดนะครับจังหวะนี้เตียโก้ อาคันทาร่ายิงไปทางด้านขวา เข้าไปแล้วครับโอ้โหโอบากโดดไปทางด้านซ้าย5-4ไปแล้วฮะนี่คือลูกตัดสินแล้วครับ ลูกตัดสินของเอ็นโกโลกองเต้เอ็นโกโลกองเต้ลูกนี้ ยิงไปทางด้านไหนครับผมปัดไปทางด้านขวาแต่ยิงไปทางด้านซ้ายโอ้โห5-5เฉยอะครับคนดู ก็โอเคตัวนี้จะเป็นแบบว่าใครอะไรนะนี้คาเซมิโร่ก็เหมือนป๊อกบาเนาะย่อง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 แล้วก็ยิงอ่ะโอ้โห6-5ครับโอ้โหยิงเข้าครับตรงนี้ เรามาตัดสินเลยนะครับว่า จะเซฟได้หรือเปล่านะฮะก็ ว่าเขาจะยิงเข้าต่อไปอีกครับ อะไรจอจินโยหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ครับ เซฟไปทางด้านซ้ายโอ้โหยิงไปทางด้านขวา โอ้โห ไม่ได้ครับมีการ มีนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ จังนี้ทางเดวี่ของผมนะฮะจะยิงไปทางด้านซ้าย นี้จะเข้าหรือเปล่าเข้าไปแล้วครับจังนี้ 7-6 ครับจังนี้ เป็นลูกตัดสินแล้วครับจังหวะนี้ของทาง เดวี่เหมือนกันใช่ไหมครับ เดวี่ยิงลูกนี้ ภาพค้างโอ้โหติดเซฟครับผมเซฟได้ครับจังหวะนี้เซฟได้ครับสเตเกนเซฟได้เหมือนแชมป์อะครับแชมป์อะครับโอ้โหเหมือนได้แชมป์นะครับก็ นะฮะ ชนะแล้วครับโอ้โหเล่นโคตรนาน20นาทีครับคลิป ก็นะฮะ ก็โอเคนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม